เขาเนี่ยเลือกที่จะแขวนสตั๊ดไปแล้วประมาณสักสองปีที่แล้ว และเขาหายไปเลยฮะหายไปประมาณสองปีครึ่งครับเขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง คือเอาเงินสามล้านเนี่ยเป็นต้นทุนสองปีในการเดินทางหนึ่งร้อยสี่สิบประเทศใช้หมดสองปีที่ผ่านมาเขาไปเดินทางฮะไปเที่ยวรอบโลกมาครับแล้วก็ได้มาเล่าเรื่องราวให้ผมฟังแล้วก็ช่วงเวลาที่เขาไปเที่ยวรอบโลกนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจเขาเริ่มต้นความฝันในการเดินทางรอบโลกอย่างไรไปที่ไหนมาบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวการเที่ยวรอบโลกและการโดนปล้นของเขาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JohnStory ครับทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่านะครับวันนี้ผมจอนก็จะมาขอเล่าเรื่องราวแบบสบายๆครับก่อนหน้านี้เนี่ยไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาผมมีโอกาสได้เจอกับคาซูโตะ คูชิดะครับนี่เป็นอดีตกองกลางชาวญี่ปุ่นนะครับถ้าแฟนฟุตบอลไทยลีกที่ติดตามไทยลีกมาสักประมาณช่วงตั้งแต่ที่เริ่มตั้งไข่ที่จะเป็นมืออาชีพเป็นฟุตบอลอาชีพจริงๆสักประมาณปี สองพันเก้า สองพันสิบ เนี่ยน่าจะรู้จักคูชิดะเป็นอย่างดีนี่คือหนึ่งในกองกลางระดับตำนานเลยนะครับถ้าเทียบเท่ากับกองกลางรายอื่นๆก็อยู่ในผมมองว่าอยู่ในชั้นเดียวกับดานโยเซียกาดัสกรพิชิตพงศ์ของเมืองทองช่วงหนึ่งนะครับถ้าเป็นฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์เนี่ยก็จะเป็นกองกลางอย่างโกซุนกีอย่างรังสรรค์นะครับเพราะว่าทางคูชิดะเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตำนานของฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ผมได้เจอกับเขานะครับวัยของคูชิดะกับผมเนี่ยจะใกล้เคียงกันนะครับก็อยู่ในวัยที่เขาเนี่ยเลือกที่จะแขวนสตั๊ดไปแล้วประมาณสักสองปีที่แล้วและเขาหายไปเลยฮะหายไปประมาณสองปีครึ่งครับเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งสองปีที่ผ่านมาเขาไปเดินทางฮะไปเที่ยวรอบโลกมาครับแล้วก็ได้มาเล่าเรื่องราวให้ผมฟังแล้วก็ช่วงเวลาที่เขาไปเที่ยวรอบโลกนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจเขาเริ่มต้นความฝันในการเดินทางรอบโลกอย่างไรไปที่ไหนมาบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวการเที่ยวรอบโลกและการโดนปล้นของเขาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับแต่ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่องจอนด้วยนะฮะจะพยายามหาเรื่องราวสนุกๆนะครับเกี่ยวกับฟุตบอลเกี่ยวกับกีฬานะครับมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับอ่ะคูชิดะคือน้องๆนะครับที่อาจจะติดตามฟุตบอลไทยไม่นานนักอาจจะไม่ได้รู้จักคูชิดะเพราะเขาเนี่ยโด่งดังเมื่อประมาณสักสิบถึงสิบสามปีที่แล้วคูชิดะนะครับเขาก็เกิดที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ หรือว่า หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับก็ปีเดียวกับผมเลยนะฮะอ่าเป็นกองกลางตัวไม่สูงใหญ่นักเขาเป็นเพื่อนกับโยเฮชิรากินะครับโยเฮชิรากิเนี่ยตอนนี้ก็เป็นนักกายภาพบำบัดกับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ก่อนหน้านี้เคยอยู่ชลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก่อนจะมาประจวบ เอฟ ซี ก็ทำงานร่วมกับทีมชาติไทยสำหรับโยเฮโยเฮในปี สอง พันสิบเอ็ด เขาได้เจอกับคูชิดะฮะและเขาก็เคยเล่าว่าคูชิดะเนี่ยเป็นกองกลางที่ถือว่าเก่งมากนะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยคูชิดะมารักษาที่เดียวกับที่โยเฮนะครับเป็นเหมือนเป็นหมอฝึกหัดอยู่นะครับแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วก็ได้ย้ายมาอยู่ชลบุรี เอฟ ซี เหมือนกันคือช่วงที่โยเฮกับช่วงที่คูชิดะย้ายมาชลบุรีนะครับเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกันเลยคือปีประมาณปี สองพันสิบเอ็ด ช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงชลบุรี เอฟ ซี อยู่ในไทยลีกหนึ่งแล้วก็เป็นหนึ่งในทีมใหญ่นะครับแล้วก็เป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ช่วงนั้นก็จะมี connection ที่จะเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นนะครับก็มีทั้งโค้ชเฮงนะครับวิทยาลาหกุลที่ตัวเขาเนี่ยเคยเล่นนะครับฟุตบอลแล้วก็เป็นโค้ชอยู่ที่กัมบะโอซาก้านะครับที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ทางด้านของวาดะนะครับมีโค้ชก็คือวาดะนะครับก็เคยคุมชลบุรี เอฟ ซี คือช่วงนั้นก็จะมีมีคนญี่ปุ่นนะครับชาวญี่ปุ่นร่วมงานกับชลบุรีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวลูกชายอย่างอาซึโอะอุกุระนะครับเป็นลูกชายของทางด้านอดีตนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศญี่ปุ่นก็เคยมาทำงานด้าน management การตลาดให้กับชลบุรีเหมือนกันหนึ่งในนักเตะหนึ่งในบุคลากรชาวญี่ปุ่นที่ย้ายมาอยู่ชลบุรีในช่วงนั้นก็คือคูชิดะเนี่ยนะฮะและคูชิดะก็เล่นได้อย่างดีเยี่ยมนะครับอยู่กับชลบุรีนะครับสามปีสี่ปีเนี่ยฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมนะครับเป็นหนึ่งในนักเตะระดับตำนานของชลบุรี เอฟ ซี นะครับอยู่ในชุดรองแชมป์เมื่อปี สองพันสิบสี่ นะครับหลังจากนั้นก็เคยย้ายไปอยู่กับชัยนาทนะครับแล้วก็ย้ายไปประเทศญี่ปุ่นและก็กลับมาอยู่ชลบุรี เอฟ ซี นะครับในปี สองพันยี่สิบ แต่ว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบ ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิดเนี่ยคูชิดะเองก็มีความฟิตที่อาจจะไม่ได้สูงมากนักนะฮะแล้วก็สุดท้ายเขาไปแขวนสตั๊ดเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะครับในลีกอูกันดาที่ทวีปแอฟริกาซึ่งอูกันดาเนี่ยแหละฮะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการเดินทางรอบโลกการแขวนสตั๊ดของเขานะฮะสโมสรสุดท้ายก็คือโซติโลไบรท์สตาร์นะครับเป็นทีมในลีกสูงสุดของอูกันดาหลังจากนั้นครับเขาตัดสินใจเอาเงินเก็บตลอดชีวิตการค้าแข้งนะฮะจำนวนประมาณสักสามล้านบาทในการเป็นทุนในการเดินทางรอบโลกเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบประเทศทุกทวีปทั่วโลกนะครับตั้งแต่ทวีปแอฟริกาเข้ายุโรปไปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้แคริบเบียนแล้วก็ข้ามฝั่งมาออสเตรเลียและมาจบที่ทวีปเอเชียนะครับเป็นทวีปเกิดของเขานะครับผมถามเขาว่าคูชิดะทำไมถึงอยากเที่ยวรอบโลกเขาบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยเขาดูข่าวต่างประเทศแล้วเขาได้เห็นภาพข่าวต่างประเทศก็รู้สึกว่าโลกใบนี้มันมีอะไรที่น่าค้นหานะครับแล้วก็มีความสวยงามประเทศที่อยากจะไปมากที่สุดก็คือสหรัฐอเมริกาเพราะว่าตอนเด็กๆเขาดูข่าวเนี่ยดูข่าวดูอะไรพวกนี้จะมีแต่เรื่องราวของประเทศสหรัฐอเมริกาดูหนังก็เป็นหนังฮอลลีวูดจากอเมริกาฟังเพลงนะครับเพลงที่อยู่ในบิลบอร์ดชาร์ตอะไรพวกนี้ก็เป็นเพลงจากฝั่งอเมริกาเป็นส่วนใหญ่ก็คือเรื่องราวของประเทศนี้ จะอยู่ในภาพข่าวต่างประเทศ ซึ่งตัวเขาเนี่ยก็เลยอยากจะลองไปเห็นอเมริกากับตาตัวเอง แต่ด้วยต้นทุนที่ไม่ได้ร่ำรวยนะฮะ แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสมากนัก ก็คือจำเป็นที่จะต้องเก็บความฝันนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เล่นฟุตบอลอาชีพอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ แล้วก็มาเล่นที่ประเทศไทยอยู่ช่วงหนึ่งเลย และหลังจากนั้นครับก็เริ่มต้นนำเงินเก็บ สาม ล้านเนี่ยเป็นการออกเดินทางนะครับ เริ่มต้นที่ประเทศอูกันดา แล้วก็ตามด้วยเคนยา รวันดา บุรุนดี แทนซาเนีย กานา ไอวอรี่โคสต์ เซเนกัล แองโกลา นามิเบีย แอฟริกาใต้นะครับ บอตสวานา ซิมบับเว มาลาวี มาดากัสการ์ หมู่เกาะมอริเชียส แล้วก็เซเซียสนะครับ เอธิโอเปีย อียิปต์ ตูนิเซีย แล้วก็ปิดท้ายในแอฟริกาเนี่ยด้วยประเทศโมร็อกโก หลังจากนั้นก็ไปเข้ายุโรปครับ เขาไปเริ่มต้นที่ประเทศสเปนซึ่งสเปนเนี่ยเราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าอยู่ใกล้กับโมร็อกโก ซึ่งมันเป็นประเทศโซนแอฟริกาที่อยู่ใกล้ยุโรปนะครับ ถูกคั่นด้วยทะเลเมดิเตอร์เรเนียน หลังจากนั้นเขาก็เดินทางไปทั่วยุโรป ในยุโรปเนี่ยเขาไปหมดเลยฮะ ยกเว้นประเทศที่มีความเสี่ยงนะครับในเรื่องของสงครามอย่างเช่น อิสราเอลนะครับ ยูเครน แล้วก็รัสเซียนะครับ ก่อนจะข้ามไปอเมริกาเหนือ เริ่มต้นที่แคนาดาครับ แล้วก็ไปที่อเมริกาใต้อเมริกาใต้เนี่ยเกือบครบเลยนะฮะ มีทั้งอาร์เจนตินา โบลิเวีย ชิลี ปารากวัย บราซิล อุรุกวัย โคลอมเบีย เปรู แล้วก็เอกวาดอร์นะครับ ไม่ได้ไปเพียงแค่เวเนซุเอลานะครับ กายานา แล้วก็ซูรินาเม แล้วก็หลังจากนั้นก็ข้ามฝั่งมาที่ออสเตรเลีย ออสเตรเลียเนี่ยก็จะมีหมู่เกาะนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่าประเทศใหญ่ๆก็จะมีออสเตรเลีย รวมไปถึงนิวซีแลนด์นะครับ แล้วก็จบที่ทวีปเอเชีย ทวีปเอเชียอาจจะไม่ต้องไล่มากนะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยก็เล่นฟุตบอลนะครับ แล้วก็อยู่ในทวีปเอเชียอยู่แล้ว อาจจะคุ้นชินที่สุดก็เลยมาจบที่ทวีปนี้ ตลอดการเดินทางคูชิดะเล่าว่าเขาไม่มีแผน ไม่มี planning ใดๆมากมายในการเดินทางไปแต่ละประเทศนะครับ ไม่ได้ลง detail ว่าจะต้องเดินทางไปที่ไหนมากนักนะฮะ จริงๆแล้ว list รายชื่อแต่ละประเทศที่จะเดินทาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เขาไม่ได้วางแผนขนาดนั้น เขาวางคร่าวๆ แล้วก็วางเป็นทวีปนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็มันก็ไปของมันเองอะเขาบอกว่ามันก็ไปของมันเอง จะพยายามที่จะไปให้ครบให้มากที่สุดจำนวนมากที่สุดจำนวนประเทศมากที่สุด แล้วก็ไปสัมผัสทุกมุมนะครับที่มันสำคัญมุมสำคัญของเขาเขาก็มองว่า หนึ่ง อาหาร สอง สถานที่สำคัญต่างๆ สาม สถานที่สำคัญทางศาสนา ประเทศไหนเป็นคริสต์ก็จะไปโบสถ์ประเทศไหนเป็นพุทธก็จะไปวัด ประเทศไหนเป็นมุสลิมก็จะไปมัสยิดนะครับ แล้วก็ไปสัมผัสกับวิถีชุมชนผู้คนภายในประเทศนะครับ ซึ่งการสัมผัสกับวิถีชุมชนและผู้คนนั้นมันก็จะได้มาซึ่งการได้สัมผัสกับประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไปสถานที่ท่องเที่ยวเช่นทะเลน้ำตกภูเขาอะไรก็ว่ากันไปที่อยู่ในประเทศนั้นๆนะครับ โดยใช้เวลาแต่ละประเทศเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆประมาณสัก สามถึงห้า วัน สอง ปีเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ประเทศ หนึ่ง ปีก็ราวๆสัก เจ็ดสิบ ประเทศนะครับ ถ้าหาร สามร้อยห้าสิบ ก็อยู่ประเทศละประมาณ ห้า วันโดยประมาณนะฮะ บางประเทศอาจจะมากกว่านั้น บางประเทศอาจจะน้อยกว่า การเดินทางครั้งแรกของเขาไป หยุดที่เซเนกัลก่อนที่จะต้องกลับไปที่ประเทศญี่ปุ่นครับเพราะว่าโดนรุมปล้นแต่ว่าการเดินทางครั้งที่สองเนี่ยราบรื่นดีนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบประเทศนั้นจบเอ่อการโดนรุมปล้นของเขาเนี่ยเขาบอกว่าในทวีปแอฟริกานะครับค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับใช้เงินน้อยแต่ มีความอันตรายค่อนข้างสูงแทนซาเนียเคนยาอูกันดาเนี่ยค่าครองชีพถูกมากนอกจากถูกแล้วเนี่ยการเดินทางภายในประเทศเนี่ยยังยากด้วยในทวีปแอฟริการถบัสรถเมล์ไม่มีการบอกเวลาไม่สามารถคาดเดาเวลาได้เลยและค่อนข้างอันตรายโดยเฉพาะจุดที่ผู้คนไม่เห็นไม่มีกล้องด้วยจุดที่โดนปล้นเนี่ยเกิดขึ้นประเทศเซเนกัลนะครับโดนผู้ชายสามคนเข้ามาทำร้ายร่างกายนะครับแล้วก็เอาของไปทั้งหมดเหลือเพียงพาสปอร์ตแล้วก็เงินสดติดตัวนิดเดียวนะครับเขาก็มีส่งรูปมาให้ผมดูเป็นรูปที่มีบาดแผลนะครับแล้วก็อยู่ที่สถานีตำรวจที่ประเทศเซเนกัลตอนแรกเนี่ยเขาจะวิ่งตามด้วยซ้ำแต่พอคิดอีกทีเขาก็ตั้งสติแล้วก็แบบเออเอาชีวิตตัวเองไว้ก่อนแล้วก็เดินไปที่สถานีตำรวจนะครับเพื่อที่จะแจ้งความแล้วก็กลับไปที่ประเทศญี่ปุ่นเพื่อที่จะทำบัตรต่างๆแล้วก็ใจเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยเพราะว่าเขากลับมาอีกรอบหนึ่งครับเขาไปเริ่มต้นใหม่ฮะแล้วก็นั่งไล่ใหม่เลยหนึ่งร้อยสี่สิบประเทศเพราะเซเนกัลเนี่ยจริงๆแล้วเป็นประเทศแรกๆเลยที่เขาเริ่มต้นเดินทางนะครับแล้วก็มันอาจจะโดนเรื่องนี้เป็นบาดแผลแหละแต่ว่าเขาเขากลับไปแล้วก็มาสู้ใหม่แต่ว่าการสู้ใหม่ของเขาครั้งนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องที่ตลกอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเขากลับไปแล้วเขาดัดผมฮะเขาดัดผมแล้วก็ทำให้ตัวเองแบบมีผิวคล้ำมากขึ้นตากแดดทำให้ดูหยาบกร้านมากขึ้นเพื่อที่จะไม่ให้เป็นคนเอเชียจนเกินไปนะครับเขารู้สึกว่าการเป็นคนเอเชียเนี่ยอาจจะถูกเหยียดหรือว่าถูกทำร้ายร่างกายได้ง่ายในประเทศอื่นๆเช่นยุโรปหรือว่าแอฟริกานะครับนี่เป็นมุมมองของเขาเราพูดถึงเรื่องที่เขาโดนทำร้ายแล้วก็ใช้เงินน้อยไปแล้วไปที่ใช้เงินเยอะบ้างเขาบอกว่าใช้เงินเยอะเนี่ยเป็นประเทศภูฏานนะครับใช้เงินเยอะที่สุดเขานอนน้อยมากนะเขานอนไปแค่สามคืนแต่หมดไป แปดหมื่น กว่าบาทถ้าเทียบแล้วสามล้านนะครับสามล้านเนี่ยหารหนึ่งร้อยสี่สิบประเทศเนี่ยก็จะใช้เงินราวๆประมาณสัก สองหมื่น บาทแต่ว่าประเทศเดียวอันนี้นะครับประเทศเดียวนี้ แปดหมื่น กว่าบาทครับปกติเนี่ยเขาเดินทางนะครับเขาจะนอนชิลๆถูกๆกินง่ายนอนง่ายแต่เขาบอกว่าภูฏานนะครับเป็นประเทศที่ไม่สามารถเดินทางคนเดียวได้คือยังไงคุณก็ต้องเดินทางไปกับทัวร์แล้วก็เดินทางภายในประเทศเนี่ยมีรูทตามที่ทัวร์กำหนดเท่านั้นทำให้มีการใช้เงินที่ค่อนข้างเยอะนะครับประเทศที่ชื่นชอบที่สุดเขาบอกว่ามันเยอะมากเลยมีหลายประเทศนะฮะมีเม็กซิโกชอบเพราะว่าเมืองสวยภูฏานเอ่อมีความเป็นเมืองพุทธที่สวยมากนะครับโปแลนด์มีกลิ่นอายของสถาปัตยกรรมฝั่งยุโรปตะวันออกนะครับรายล้อมไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์วัฒนธรรมผ่านสถานที่ต่างๆโปแลนด์ก็จะเป็นฝั่งเอ่อยุโรปตะวันออกที่เป็นโซเวียตเดิมนะครับเป็นเป็นอยู่แถวใกล้ๆกับยูเครนรัสเซียอะไรประมาณนี้นะครับฉากที่ว้าวที่สุดในชีวิตเลยตลอดการเดินทางนี้คือการได้เห็นแสงเหนือนะครับหรือว่าออโรราที่ประเทศกรีนแลนด์ตรงสแกนดิเนเวียนนะครับแบบกับตาเลยคือเขาเคยเห็นรูปเขาเคยเห็น คนฮือฮากันนะครับตามโซเชียลแล้วก็เตรียมใจที่จะรับความสวยงามระดับหนึ่งแล้วแต่พอพอไปเจอจริงๆก็รู้สึกประทับใจกับความงามของมันจริงๆประเทศที่อยากไปแล้วก็ไม่ได้ไปนะครับก็คือกลุ่มประเทศที่มีความน่ากังวลในเรื่องของความรุนแรงแล้วก็สงครามนะฮะเขาก็บอกว่าประเทศที่เขาอยากไปแต่อดไปนะครับก็มีรัสเซียอิสราเอลแล้วก็อิหร่านนะครับที่ไม่ได้ไปนะฮะตลอดการเดินทางนี้เขาไม่ได้แวะเตะบอลไม่ได้แวะเจอเพื่อนนักฟุตบอลที่เล่นอยู่ตามประเทศต่างๆนะครับเพื่อนที่เป็นเพื่อนชาวญี่ปุ่นหรือว่าเพื่อนที่เป็นนักฟุตบอล ชาวต่างชาติที่เคยรู้จักกันที่ไปเล่นเปลี่ยนไปเล่นประเทศนั้นประเทศนี้เขาไม่ได้ไปนัดเจอไม่ได้ไปอะไรเลยคือเขาเดินทางคนเดียวแบบแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับแล้วก็มีไปดูฟุตบอลอยู่บ้างตอนไปอังกฤษนะครับเขาก็ได้ไปดูฟุตบอลเอ่อคู่ระหว่างฤดูกาลที่แล้วเนาะคู่ระหว่างลิเวอร์พูลเจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแต่ว่าไม่ได้มีการทำงานเพื่อสร้างรายได้แต่อย่างใดคือเอาเงินสามล้านเนี่ยเป็นต้นทุนสองปีในการเดินทางหนึ่งร้อยสี่สิบประเทศใช้หมดใช้ไม่ให้เกินนี้แล้วก็ต้องใช้หมดอะแล้วก็อาจจะเหลืออยู่นิดนึงพอพอที่จะไปต่อได้นะครับแล้วก็กลับมาทำงานหลังจากที่เดินทางเสร็จหมดแล้วคือเรียกได้ว่าเป็นการใช้ชีวิตแบบ non stop เดินทางกินเที่ยวชมสิ่งที่อยากเห็นแล้วก็ศึกษาสิ่งที่ตัวเขาอยากรู้นะครับสิ่งที่เขาได้มาเขารู้สึกว่าการเดินทางในครั้งนี้มัน refresh ตัวเขาหลังจากที่เขาทำงานอย่างมีวินัยในหน้าที่ของการเป็นนักฟุตบอลที่ต้องอยู่ในระเบียบวินัยตื่นเช้าออกกำลังกายเข้าฟิตเนสไปซ้อมเช้าแต่ว่าตัวของคุชิดะตอนที่อยู่ไทยเขาก็ตื่นเช้าซ้อมเช้าเองนะครับแล้วตอนเย็นก็ซ้อมเย็นแล้วก็ใช้ชีวิตแบบนี้มาตั้งแต่สมัยเยาวชนอายุสิบกว่าๆจนอายุ สามสิบห้า สามสิบหก ก็โรยลาแล้วก็เลิกเล่นนะครับประมาณสัก สามสิบห้า ก็คือ ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าปีได้ที่เขาดูแลตัวเองแบบนี้มาการเดินทางครั้งนี้ก็เหมือนได้ไปเห็นโลกนะฮะแล้วก็ได้ refresh ตัวเองแล้วก็หลังจากนี้ก็จะกลับมาทำงานอย่างจริงๆจังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เขาทำงานร่วมอยู่กับเอ่อ Academy ของยูสุเกะคาโตะนะครับที่เป็นนักเตะที่เคยอยู่ในประเทศไทยนะครับทำงานเกี่ยวกับการพัฒนานักเตะเยาวชนในประเทศไทยแล้วก็ล่าสุดผมไปดูฟุตบอล ที สอง นะครับบางกอก เอฟ ซี ก็เจอคูชิดะแล้วก็เจออยู่กับยูกิบัมบะนะครับคูชิดะกับยูกิบัมบะซึ่งสองคนนี้เนี่ยก็มาเจอผมวันที่ผมไปนั่งคุยกับคูชิดะเนี่ยแหละฮะหลังจากที่ผมคุยกับคูชิดะในวันนั้นเขาก็ได้ไปเวียดนามเหมือนไปติดต่อธุรกิจนะแล้วก็ไปญี่ปุ่นกลับไปทำเรื่องเอกสารเอกสารอะไรแล้วก็กลับมาที่ประเทศไทยแล้วก็มาร่วมงานนะครับเกี่ยวกับการทำ Academy กับคาโตะนะครับซึ่งตัวบัมบะเองก็ยังไม่ได้แขวนสตั๊ดนะแต่ว่าก็จะเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนที่เป็นรุ่นน้องของทางด้านคูชิดะแต่คูชิดะเนี่ยแขวนสตั๊ดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็พยายามที่จะเริ่มต้นในการทำงานชิ้นใหม่เก็บตังค์ใหม่ฮะแต่ว่าความฝันที่ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือมันจบไปแล้วนะครับแล้วก็มีเรื่องราวแล้วก็ภาพที่น่าประทับใจซึ่งภาพทั้งหมดนะครับผมก็ขอมาจากทางด้านของคูชิดะก็สามารถที่จะทำให้เราได้เห็นนะว่าโลกใบนี้มันสวยงามแค่ไหนและนี่คือหนึ่งในคนที่ค่อนข้างที่จะมีวินัยในการทำงานตลอด ยี่สิบ ปีนะครับแล้วก็เคารพในความฝันของตัวเองพอทำงานเสร็จปุ๊บเก็บตังค์ได้ปุ๊บก็ทำตามความฝันนะฮะที่ตัวเองเคยคิดเอาไว้ตั้งแต่เด็กๆนะครับนี่คือเรื่องราวของคูชิดะ นะครับอดีตนักเตะระดับ legend ระดับตำนานของไทยลีกที่ไปเที่ยวรอบโลกนะครับกลับมาติดตามนะครับรายการ JohnStory กันได้ใหม่นะครับจะพยายามหาเรื่องราวสนุกๆนะครับมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยขอบคุณมากแล้วพบกันใหม่กันในโอกาสหน้าสวัสดีครับ